สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ และวันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่อยากลดอายุผิว ลดความแห้งกร้านของผิว ลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่น รอยตีนกา ยิ่งช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทำให้สภาพผิวเราแห้งกร้านนะคะ เราควรจะหาครีมบำรุงหรือมาร์คบำรุงผิวที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเยอะๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
ส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นครีมนีเวียนะคะสำหรับครีมนีเวียเขาจะช่วยเรื่องลดความแห้งกร้านของผิว ลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และลดอาการแตกลายของผิวเราด้วยนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ เราก็จะลอกแตกเป็นขุยนะคะ ซึ่งตัวนีเวียนี้นะคะเขาจะเติมความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเราด้วยค่ะสำหรับครีมนีเวียนะคะ สามารถใช้ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นผงกาแฟนะคะสำหรับผงกาแฟนี้จะเป็นผงกาแฟดำนะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นกาแฟ 3 in 1 ก็ได้ค่ะสำหรับผงกาแฟเขาจะมีคาเฟอีน และสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้น และเขาจะช่วยเรื่องชะลอการเกิดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาต่างๆ ได้ด้วยค่ะใครที่ไม่ใช้กาแฟดำก็สามารถใช้เป็น 3 in 1 ก็ได้นะคะ ผสมต่อไปเราจะใช้เป็นเบบี้ออล์ยนะคะ เพื่อจะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้น และจะช่วยเรื่องการเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิวทำให้ผิวเราเนียนเรียบยิ่งขึ้นค่ะสำหรับใครที่ไม่ใช้เบบี้ออล์ยสามารถใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้นะคะ ใช้ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ
นี้นะคะสามารถหาเวลาว่างมาทำได้เลยนะคะ ล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็นำเนื้อครีมมาค่ะ มาทาที่ผิวเราได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะสามารถทาได้ทั้งใบหน้าและลำคอสำหรับใครที่ผิวบางแพ้ง่ายสามารถทดสอบการแพ้ก่อนได้นะคะ โดยการทาที่ใต้กรามหรือว่าทาไว้ที่ใต้ท้องแขนนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสัก 10 นาทีหรือ 15 นาที ถ้ารู้สึกว่าไม่แสบไม่คันก็สามารถใช้สูตรนั้นๆได้นะคะ นี่นะคะเรามาร์คให้ทั่วใบหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มาร์คทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณสัก 15-20 นาทีนะคะ ก่อนที่จะล้างนะคะ ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ เช็ดออกก่อน1รอบจะทำให้ล้างนี้นะคะถ้ามาร์คครบเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ
สูตรง่ายขึ้นนะ
วิธีการล้างให้ออกง่ายนะคะ ให้นำทิชชู่นะคะ มาเช็ดออกก่อน1รอบ และหลังจากนั้นสามารถล้างด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ แนะนำให้ทำอาทิตย์ละ 3-4 ครั้งนะคะยิ่งทำบ่อยนะคะ ผิวเราก็จะมีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสแลดูอ่อนเยาว์ยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อนๆสามารถไปลองทำกันได้เลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ